กาลครั้งหนึ่งณห้องเรียน เด็กหญิงลำยองและเด็กหญิงลำไยกำลังพูดคุยกัน ลำยองพูดกับลำไยว่า เฮ้ยลำไย วันนี้ไปหาพี่ลำบากกับกูหน่อยดิ ลำไยจึงตอบกลับไปว่า จะดีเหรอเธอ อืม ดีๆนะ ไปกับกูหน่อย ลำไยจึงบอกว่า โอเค ก็ได้ งั้นทั้งสองจึงกลับหอนอนไปทำกิจวัตรส่วนตัว นายลำบากกับนายต้มจืดพูดคุยกัน นายลำบากพูดกับต้มจืดว่า เฮ้ยต้มจืด เย็นนี้มึงไปหาน้องลำยองกับกูหน่อยดิ ต้มจืดจึงบอกไปว่า เออ ได้ดิ กูก็อยากเจอน้องเขา ลำบากจึงบอกต่อ แล้วมึงมีอันนั้นหรือเปล่า ต้มจืดก็คิดตั้งนาน อะไรนะ อันนั้นน่ะ ตืดตืดตืด ต้มจืดจึงบอกว่า อ๋อ รู้ละ กูมี ที่เขาบอกว่า อันนั้นเหรอ ถุงยาง ณ เวลา 19 นาฬิกา ลำยองกับลำไยที่กำลังไปหอประชุม ขณะนั้นก็เจอกับเด็กหญิงผักบุ้งกำลังเดินมา ผักบุ้งจึงถามว่า นี่เธอสองคนจะไปไหน ลำยองจึงบอกไปว่า ฉันก็จะไปหาผัวฉันสิ ผักบุ้งจึงบอกว่า นี่เธอ มันไม่ดีนะ เดี๋ยวถ้าเธอท้องขึ้นมาเธอจะทำยังไง และเพื่อนของลำยอง ลำไยจึงบอกว่า อย่ามายุ่งเรื่องของเพื่อนฉัน และก็ลำไยก็ได้ผลักผักบุ้งลงล้มกับพื้น ผักบุ้งจึงลุกขึ้นมาและบอกต่อว่า โอเคเตือนแล้วนะ ไม่อยากฟังกันเอง และผักบุ้งจึงตัดสินใจเดินออกมาจากทั้งสองคน และนายลำบากก็ได้พบกับเด็กหญิงลำยอง ลำบากพูดกับลำยองว่า นี่น้องลำยอง พี่รักน้องมากเลยนะ พี่ขออะไรน้องอย่างหนึ่งได้ไหม ลำยองจึงตอบกลับว่า ได้ค่ะ พี่จะขออะไรลำยองก็ให้หมด ลำบากจึงบอกว่าพี่ขอตืดตืดตืดกับน้องหน่อย ค่ะได้ค่ะและทั้งสองก็ได้กันอย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้นนายลำบากก็ได้เดินออกมาจากน้องลำยองที่ได้กันหมดแล้ว ขณะที่นายลำบากไปถึงหอนอนจึงได้พูดคุยกับ นายต้มจืดเฮ้ยต้มจืดกูได้น้องเขาแล้วนะน้องเขาโคตรง่ายเลย และนายต้มจืดจึงถามว่า แล้วน้องเขาอ่ะร้องไห้ไหม น้องเขาไม่ร้องหรอกน้องเขาง่ายจะตาย1 เดือนต่อมาลำยองได้ตั้งครรภ์และได้พูดกับลำบากว่านี่พี่ลำบากฉันท้องแล้วนะเรามีลูกด้วยกันแล้วพี่ดีใจหรือเปล่า แต่ลำบากกับเสียอารมณ์ มึงไปท้องกับใครมาเราไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อย ลำยองจึงตอบกลับไปว่าก็ท้องกับพี่ไงพี่จำไม่ได้หรอหรือว่าถุงพี่แตก ลำบากจึงบอกว่า มึงท้องกับใครลูกใครก็ไม่รู้เราหยุดกันแค่นี้เถอะพี่ไม่รักเธอแล้ว เธอมันคนเจ้าชู้ใจง่าย ไปกับใครก็ได้หมด และลำบากก็ได้เดินออกมา ทิ้งลำยองให้อยู่คนเดียวลำยองจึงร้องไห้โศกเศร้าเสียใจ หลังจากนั้นลำยองก็ได้เดินกลับหอ แต่ในลำบาก กลับเป็นคนที่ใจง่าย คบหลายคนคบซ้อนและได้คบกับน้องลำไย นี่น้องลำไย พี่รักน้องนะพี่ชอบน้องมากชอบน้องก่อนอีลำยองอีก และลำไยจึงบอกว่า พี่แต่ลำยองมันท้องนะพี่ไม่รักมันหรอ ไม่หรอกมันอะคนใจง่ายอะไรก็ให้หมด และลำไยจึงบอกว่า พี่อะก็เป็นคนเจ้าชู้ มักง่ายหลายใจเป็นคนนิสัยไม่ดีเหี้ยหมา และลำไยก็ได้ผลักลำโยงลำบากล้มกับพื้น และทั้งสองก็ได้กลับบ้าน กลับหอนอน หลังจากนั้นเด็กหญิงลำบากลำยอง เด็กหญิงลำยอง ก็ได้ลาออกจากโรงเรียน เพราะว่าท้องโดยไม่มีพ่อไม่มีใครรับ และได้ไปเลี้ยงลูก จากเหตุการณ์นี้จึงสอนให้รู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายทางร่างกายหรือจิตใจ ก็สามารถทำให้คนที่ถูกกระทำความรุนแรง สามารถนำไปคิดและทำร้ายจิตใจของเราได้ ถ้าเราจะตักเตือนก็ควรตักเตือนด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไม่กระทำให้กระทบกระเทือนถึงจิตใจของผู้ถูกกระทำค่ะ ขอบคุณค่ะ